อ้าว
อย่าเล่น ตา
เป็นไงสนุกไหม <laughs> วายุครับ มามาอะไรลูกวันนี้ มา มาเล่นมาเล่นมาทำอะไรครับลูก เล่นว่าวเหรอ นี่นะครับภูเขาหญ้า
เอามันเยอะเอาแต่เชือกอ่ะ จับ เอาหนึ่งสองสาม ไอ้ใจเย็นน้ำมัน
ไปไหนลูก มาเร็ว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  วายุวิ่งมาหาป้าแล้วขึ้นแล้ว โน่น
หนึ่งแป๊บปล่อย อันเท่าไหร่คะ
ด้วยต้องแล้วแต่ตามไซส์ค่ะ
วายุเป็นไรลูกเหนื่อยไหม
อันนี้เท่าไหร่
วายุครับเหนื่อยไหมครับ
อันนี้ห้าสิบ
แล้วว่าวายุไปไหน
อันนี้เป็นกระปุกไอกระปุกออมสินใช่ปะ
ไม่ใช่ค่ะ
มันมีรอย อ๋อคิตตี้เหรอน้องอันนี้เหรอคะ เอาอันนี้ใช่ไหมคะ นั่งระบายให้เสร็จ
วายุทำอะไรลูก วายุครับมองกล้องหน่อยทำอะไร
ตังกระปายตีตู่
มาลินทำอะไรลูก
อัน
เอาสักสี่สิลูก
ไอตัวอะไรวายุเรียกว่าตัวอะไร
โดเรมอน
เดี๋ยวเดี๋ยวล้างผู้กันมาล้างผู้กันให้มาล้างผู้กันให้ เอาสีอะไรคะ ว่าจะให้ซื้อปืนฉีดน้ำให้ลูก
อ้วน มาทำอะไรวันนี้
เดินเที่ยว
<laughs> ลูกไปไหนฮะ
วันนี้ไม่มีลูก
<laughs> นะครับวันนี้เรามา
ไม่มีลูกสองชั่วโมงสองนาที
อ่า ภูเขาหญ้าภูเขาหญ้า มีงานอะไรเนาะงานงาน
เขาย่าเฟสอะไร
เขาหญ้าเฟสเขาหญ้าแฟร์ใช่เขาหญ้าแฟร์
ไม่รู้
โอเค นานๆทีครับนานๆที สองคน อ่ะขอโทษมา
น่าจะโห ไปเที่ยวดิ
นี่นะครับ
สงกรานต์
บรรยากาศ
นี่นี่ซื้ออันนี้เลยเดี๋ยวได้ไม่ต้องไป
เสื้อไหน อ๋อ
เอออันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้เหรอ
จะได้ไม่ตีกัน
หรือว่าจะแบบปืน
อ๋อเป็นปืนเท่าไหร่อ่ะ
เอ้ยเป็นเป็นปืนเท่าไหร่ครับ
อันนี้ร้อยห้าสิบครับ
มันได้เป่าว่า
เปล่าเจนาอยู่บ้าน
ไม่ต้องเป่าใช้แบบยิงเนี่ย
อ๋อ
มันมีถาดให้แล้วก็จุ่มนี่ใส่ถ่านพร้อมถ่าน
เออ
อืม
อย่างยายนาจะไปไหน
เนี่ย อันนี้ชุดหนึ่ง
เอาแบบนี้ดีกว่าไหมเอาไง
อันนี้ก็เท่ากันแต่อันนี้มีมีไฟมีเสียง
แล้วแต่
ให้มันให้มันเป่าบริหารปอดดีกว่าไหมปอดไม่ค่อยดี
อันนี้มันไม่ได้เป่านะ มันแค่ลูดลงอย่างนี้
อ่าเป่าก็ได้ถ้าเป่าเราก็
คือเป่าเขาเหนื่อย เลือกเอาว่าจะเอาไว้ไหน
อันนี้ยังไงนะมันยังไงนะอ้วน
ป้ายายที่เล่นเกม
อ่า
ไปนั่งเล่นเกมอยู่กับหลานนี่มาซื้อของให้ป้ากิน
แบบนี้ เนี่ยกดตรงนี้
เออ เออ
อ๋อเอออย่างนี้ก็ได้
นี่ถ้าจะเป่าก็
โอเคอันนั้น
ให้มันเล็กให้มันเล็กลง
อันนี้อันเท่าไหร่ครับ
หกสิบครับ
อ๋ออันนี้อันหนึ่ง
เอาสี
สี
ฟ้า
สีฟ้าอันนี้ก็ได้
อ่าลองนะโอเคขอบคุณมากครับเดิน
จ่ายตังค์เหรอ
เอา นึกว่าอ้วนใจ อ๋อ
คือวางโทรศัพท์อ่ะ
มีแบงค์ร้อยป่ะ
มีแต่แบงค์ยี่สิบ
ฮัลโหล
อืม แต่แบงค์
แล้วกระเป๋าตังค์พี่เขาไว้ไหน
เอ้า ไว้ไว้บนรถเมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวขายของอยู่
อ่า จบข่าว
เป็นเล็กไง
เออ
ไม่มีเลยเพิ่งเพิ่งไปเดิมมา
เพิ่งไปเดินใช่ไหมครับ
ครับ
เข้าใจ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
นี่อะไรเนี่ยอ๋อ
ว้าว
เข้าทางไหนฮะ โน่นทางโน้นไป
เขาได้ทุกทางอ่ะ
อืม
ใครวะ อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ อ๋อตรงนี้ต้องหลายอัน
เออไม่เป็นไรสิ
มันจะแย่งกันไหมวะ
นี่ครับเป็นบรรยากาศเดี๋ยวเข้าไปด้านในกันดูดูข้างในก่อนเนาะ
มันจะแย่งกันไหมอะ
ไม่หรอก
เจ็ดเจ็ด
อ๋อ นั่งเข้าทำไมมันมีอะไรต้องซื้อบัตรเข้าเปล่า
ไม่รู้สิถามดิ ตรวจมั้ง
อืม
ถามแล้วซื้อบัตรเข้าก็ซื้อของรอบโลก
นั่นนะ
ขอดูหมอพร้อมหน่อยนะคะ ฉีดวัคซีนกี่เข็มแล้วคะ
อ๋อ อ่าเพิ่งเป็นโควิดมาครับ
อ่า เป็น
เป็นหายมาสองเดือนเดือนสองเดือน
หายประมาณเดือนประมาณสองเดือนได้แล้วเลยต้องฉีดฉีดไปสิ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลงทะเบียนให้หน่อยนะคะหรือว่าสแกน
ได้ครับได้ครับ
คิว อาร์ code ก็ได้ค่ะ
เอ่อไม่ได้ถือมาครับครับผมแต่ว่าผมอาฉีดสองเข็มแล้วแฟนกำลังจะฉีดติดโควิดซะก่อนครับผม
เดี๋ยวสติ๊กเกอร์หน่อยนะคะ
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ไป
พี่สั่งป่ะ อืมมีเคบับ
นะเอาเปล่า
เอา
เอานี้เนาะ เออนี่ครับหลายหลากหลาย ชิ้นเท่าไหร่ครับ
ชิ้นห้าสิบกับเจ็ดสิบค่ะ ธรรมดาห้าสิบเพิ่มชีสเจ็ดสิบจ้า
เจ็ดสิบค่ะ
แต่ตอนนี้มีออเดอร์อยู่
โห
โอ้
ไม่ไม่ไม่ได้เยอะขนาดนั้น
อ๋อตกใจ
<laughs> กำลังโหก่อนเลยพอบอกออเดอร์อยู่
เฮ้ยกี่โมงแล้วแต่ว่า ยังทันอยู่เนาะไม่ห้าโมงทีเนาะ
ก็เดี๋ยวเราเดินค่อยกลับออกมาเอาก็ได้
ได้ได้ค่ะเมื่อกี้มีชีสค้างอยู่หนึ่งไปเอาแบบไหนจ๊ะ
ชีสค่ะ
กี่อันสองไหม
อันเดียว
อันหนึ่ง
อ่ะแล้วลูกอ่ะ
ก็กินด้วยกันเนี่ยป้ากินชีสมากได้ที่ไหนอ่ะ
อ๋อโอเค
ผักได้ทุกอย่างนะคะ
ค่ะเอาทุกอย่างเลยค่ะ
ครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยวมาเอานะครับครับขอบคุณมากครับ นี่นะครับ มีโคซอง น่ากินมากเลย
เอาไง
ไม่เอาอ่ะ อันนี้หมึกย่างนะครับ อ๋อไอ้นี่แมงกะพรุน แมงกะพรุน อันนี้ยำนะครับ มีไส้กรอก
เขายังตั้งไม่เสร็จกันเลย
ใช่ใช่ ไหนอะ
เพิ่งทำเสร็จนะครับ
เบอร์เกอร์ก็ได้
เบอร์เกอร์ไก่แดงเพิ่งทำเสร็จนะครับ
ครับผม เอาเบอร์เกอร์อ้วนอ้วนเอาเปล่า ไม่เอาใช่ไหมเอาเบอร์เกอร์ชิ้นนะครับ
ได้ครับ
ข้าวเหนียวเอาใส่ให้ลูกไหม
อ่าเอาเอาอย่างนั้นก็ได้ไอ้นี่กล่องเท่าไหร่ครับ
ไก่กล่องหกสิบ
สิบบาทเนี่ย
อ๋อหกเอาเอาข้าวเหนียวก็ได้ไม่ได้
บาท จ้า
หอบ <laughs> เหนื่อย
เหนื่อยอะร้อนเดี๋ยวต้องเย็นกว่านี้
เออเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะครับทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ไอ้นี้ห้าสิบไอ้นี้แปดสิบร้อยสามสิบบาทจ้า
นี่ครับ ของป้ากินอะไรอ่ะ
ใส่ไม่ต้องใส่ถุงค่ะใส่ตะกร้า
เอาเหรอ
แต่นี่
เลยค่ะ
ได้ขอบ
เราเรานะลองพี่
<laughs> ขอบคุณมากเลยช่วยกันประหยัด
<laughs> เนี่ยครับ
ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามสิบ
ร้อย ร้อยร้อยเท่าไหร่นะ
ร้อยสามสิบเท่าไหร่
แปดสิบกับห้าสิบร้อยสามสิบ
นี่อ่านี่ครับ
อ่ะ
จ้าแป๊บนึงนะ
ครับผม
ร้อนมาก
ร้อนร้อนไหม ร้อนก็ต้องสู้เว้ย
ไม่ได้เอาร่มกันมา
<laughs> ใช่
โอ้สอง
เอ๊ะใช่ได้
มันจะไปกินชา
อืม เป็นไงบ้างครับขายดีไหม
อ๋อได้ขายครับเมื่อวานก็ขายวันเดียวคนเยอะ
<laughs> โอ้เพราะว่าผมก็ไม่กล้ามาจากชุมพรไม่กล้าไปไหนเหมือนกัน
เหรอ
คนนี้คนเขาเยอะเราก็เลยเนี่ย
แต่ว่า
อากาศมันโล่งไงครับมันก็
ใช่ใช่อากาศมันโปร่ง
มันโปร่ง
เอ่อร้อยสามสิบสองร้อยสองร้อยสิบนะขอบคุณมากครับ
พอ ครับผม ครับผมครับ ถึงสักพักแล้วครับให้ลูกวิ่งเล่นอยู่ฝั่งโน้นกับกับคุณปู่เขา <laughs> เอ้ยคุณตา
ตา วิมีโตเกียว
เดี๋ยวครับ ไปไปดูโตเกียว
ไปโตเกียวอ่ะจ่ายให้ด้วยงั้นอ่ะ
อ่ะ เท่าไหร่ครับ อ่า นี่ครับ
ครับหลอดครับ
สวัสดีครับ
เขาสั่งไข่ล้วนไว้สาม
วันนี้ สั่งสั่งอะไร
ไข่ล้วน
หมดเหรอ
สาม
อันนี้
กินโตเกียวก็ต้องกินไข่สิ
น้ำ ใช่ถูกต้อง <laughs>
อืม ชาหอม
หอม หอมไหม
หอมหอม
ชิมหน่อย อุ้ยวางหล่น
แย่งกินอ่ะ ค่อยไปกิน สามอันเท่าไหร่คะ
สามสิบค่ะ
ดีนะ ใส่ถุงไปก็จะเป็นขยะที่เราอีก
ใช่เดี๋ยวมันมีแค่แบบนี้ เป็นไง นานๆทีเดินสองคนสบายใจบอก
ตรงนู้นในร้านไม่มี
หืมอะไรนะ ไม่เอาร้อนอากาศร้อน
นี่ค่ะชีสค่ะ
ใส่นี่เลยก็ได้มั้ยไม่ต้องใส่ถุง
อ๋อได้ค่ะ ฉีกทานเลยไหมคะหรือว่าอะไร
อ๋อยังค่ะ เอาถุงไปมันเป็นเป็นขยะ
อ๋อ
แดดว่าร้อนแล้วเจอเตาเข้าไป
พอดีลูกค้าเอาไว้เขียน ได้ค่ะ
แดดว่าร้อนแล้วไอ้นี่ร้อนกว่า
ไม่ร้อนจะได้กินเหรอ
<laughs>
แนะนำเปิดด้านที่ทำเครื่องหมายจะฉีกทานได้ง่ายกว่านะคะ
ค่ะ หากินยากเหมือนกันนะเคบับเนี่ย ร้อน
เออ
อ้าว
<laughs> เรา
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยนะครับรณรงค์ไม่ใช่ถุง ไปกลับ
เดี๋ยวดิซื้อข้าวให้ป้าด้วย ดีนะส่วนตรงเจ็บ ตรงนี้น่าจะหลาย เอ๊ะ
อืมตรงนี้ข้าวไข่เจียวไม่เหรอ
เมื่อกี้เรามานี่อ่ะ
มาทางนี้
เราจะเดินทางนี้ไม่เดินแล้ว
ไม่เอาแล้วมันไม่มีอะไรแล้วอะ มันไม่มีอะไรแล้ว อยู่ตรงนู้นไงนู่นข้าวไข่เจียว